สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 มีนา 2563 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเสลดนะครับคุณเสลดได้เอารถเบนซ์นะครับ SLK 200 นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ 60 รอบคันหน้าเต็มพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับรอบคันหน้าเต็มนะครับพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ 60% นะฮะ ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% เลยนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับมืดนอกสว่างในตัดแสง blue light cut นะครับไม่มีแสงสะท้อนนะครับนะฮะแสงสะท้อนต้องไม่เกิน 8% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมรายแรกนะครับที่มาที่หลังแต่มาแรงนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในเลยนะครับนี่นะครับคือข้างในนะครับของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 20นะครับ 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% เลยนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มนะครับนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับดูนะครับนะฮะ แดดจ้าเลยนะครับแต่ก็ มองสบายตานะครับนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD นะครับ SLK 200 นะครับเปิดประทุนคันสวยคันนี้ของคุณเลดนะครับนะฮะ บาหน้านะครับรอบคันหน้าเต็มรับราคาซันรูฟนี้ 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% นะครับสำหรับ SLK คันสวยคันนี้นะครับนะฮะ มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะครับนะคุณเสลดได้เลือกฟิล์มV-GARD ทั้งหมดจองทั้งหมด3คันนะครับเดี๋ยวจะมีคาเยนนะครับใหม่ป้ายแดงอีก1คันนะครับนะฮะวิ่งจากโชว์รูมนะครับเข้ามาที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยเลยนะครับนะฮะนี่คือความไว้วางใจสำหรับฟิล์มV-GARD นะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจำไว้ดีๆเลยนะครับนะฮะจะต้อง ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 8-10 ปีนะครับ 8-10 ปี ค่าแสงสะท้อนจะต้องต่ำมากนะครับนะฮะไม่เกิน 10% นะครับนะฮะค่าแสงสะท้อนจะต้องไม่เกิน 10% นะฮะที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณดิจิทัลดิจิตอลจะต้องผ่านหมดนะครับนะฮะสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มแก๊สเครื่องเสียงนะครับ ล้างแอร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับร้านถาวรออโต้ชอปยินดีต้อนรับนะครับท่านลูกค้าและเพื่อนๆทุกคนนะครับนะวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปฝากกดกระดิ่งใน YouTube ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ